สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot Journey นะคะ วันนี้เป็นคลิปสุ่ม <laughs> EP เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวจะใส่ไว้ตรงนี้ให้นะจำไม่ได้ทำจนหลงจนลืมไปหมดแล้วนะทุกคน หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะจ๊ะ แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะที่ กดไลค์แชร์คอมเมนต์ให้สำหรับผู้ใดที่ผ่านมาพบคลิปนะคะ เป็นเพื่อนหน้าใหม่หรือสมาชิกใหม่ก็ฝากกดติดตามเราด้วยนะ คลิปสุ่มนะคะ เป็นคลิปที่แล้วแต่พี่ไพ่เลยว่าเขาจะจับพลังงาน สุ่มพลังงานเรื่องราวของใครเข้ามาวันนี้ใช่ <laughs> ขอโทษ ลิ้นพันหมดแล้วนะจ๊ะ เพิ่งเลิกงานมานะ สมองยังไม่จูนยังไม่ติด ใช้ไพ่เจ้าชายน้อย The Little Prince นะคะ วันนี้นะคะทุกคน คลิปสุ่มเราจะทำเป็นแบบ เขาเรียกว่าแบบตั้งเนาะ วิดีโอแบบตั้ง แล้วก็คลิปในช่องมัน timeless ทุกคลิปเลยนะคะ ถ้าคุณถูกดึงดูดเข้ามาเห็นคลิปเมื่อไหร่แสดงว่าพลังงานของเราสองคนตรงกันนะจ๊ะ วันนี้สดใสมากพลังงานดีหวังว่าพี่ไพ่จะดึงดูดพลังงานดีๆนะคะ สุ่มเรื่องราวดีๆมาให้ใจฟู่กันมั่งนะ เพราะว่าที่ผ่านมาหลายๆคลิปก็ดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวเชียวนะทุกคน นะคะ ฝากไปดูช็อตให้ด้วยนะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มต้นที่คลิปนี้นะคะ ขอสโคปมาหน่อย ล้อมกรอบมาหน่อยว่าเป็นของเรื่องราวของใคร ธาตุไหนราศีไหนนะคะ ลัคนาราศีใดๆนะคะ มาดูกันเลยจ้ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลม <laughs> เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เดี๋ยวเราขอดูนิดนึงได้ไหมว่าใต้สำรับเป็นอะไร ถ้าเป็นธาตุดินนี่คือครบเลยนะ <laughs> พี่ไพ่ธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ เป็นหัวตั้งหมดเลยนะ เป็นไปได้ทุกคนนะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์นะคะ ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุดินน้ำลมไฟมาครบ นะคะ แล้วก็ขอดูหน่อยค่ะว่าเรื่องราวเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะวันนี้ที่สุ่มเข้ามาจ้า เจ้าชายน้อยจ๋า เด็กถือไม้หัวกลับนะคะ อาจจะ อยู่ในช่วงพักการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันหรือเปล่า แล้วก็มี The Emperor นะคะ The Emperor สำหรับนี้เป็นคนที่จิตใจดีนะ อีโก้ไม่ได้จัดนะคะ เป็นคนใจดีอยู่ดูแลปกป้องนะคะ เป็นเรื่องราวของคนคู่หนึ่งที่ไม่ได้มีการติดต่อสักพัก อาจจะระงับการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ แต่ถามว่ายังอยากดูแล ยังแบบมีโอกาสก็อยากดูแล อยากนั่งเฝ้าเวลาคุณหลับ ยังมีความรู้สึกดีๆให้คุณอยู่นะจ๊ะ ขอดูหน่อยเป็นไปได้นะ ไม่คุณก็เขาก็เกิดราศีเมษนะคะ ราศีเมษ แล้วก็มี Queen of Cups แต่มีบางคนที่ไม่แสดงความรู้สึก เก็บซ่อนความรักความรู้สึก ไว้ในใจนะคะ ไม่แสดงออกนะคะ ใต้สำรับเป็น The Magician และก็ไม่มีการ action อะไรทั้งนั้นเลยนะคะ จากทั้งสองฝั่งนะ ขอดูเพิ่มเติมดีกว่าจ้ะ อ่ะ เรื่องราวประมาณนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักและมีการไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ อยากพูดอยากคุยแหละ แต่ว่าไม่รู้จะมาท่าไหนทรงไหนดีนะคะ ยังอยากมีคนอีกคนนึงอีกฝ่ายนึงนะ อยากดูแลเอาใจใส่นะคะ นั่งเฝ้าตอนหลับ แต่อีกคนนึงมีความรู้สึกและรักแต่ไม่แสดงออก นะคะ ประมาณนี้เลยอ่ะ แล้วเรามาดูต่อ พลังงานของเจ้าของคลิปนี้ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ พลังงานเป็นอย่างไรบ้างคะ The High Priestess หัวกลับนะคะ แล้วก็มีอัศวินถือถ้วยนะคะ พลังงานของคุณก็ยังนึกถึงเขาอยู่นะ พลังงานฝั่งคุณนะ ไปสลับพลังงานกันได้ไหมคุณก็เขา แต่เรามองว่าเป็นคุณนะคะ ยังมีความนึกถึงอยากพูดอยากคุยเช่นกันนะคะ แล้วก็มี8ดาบอยู่ตรงนี้นะคะ 8ดาบเนี่ยหัวกลับนะ ก็ไม่ได้มีพลังงานที่อึดอัดนะ ถ้าเป็นไปได้มีโอกาสก็อยากจะเข้าไปพูดคุยกับเขาอยู่แหละ เรามองว่าแบบนี้นะคะ The High Priestess นี่ก็คือตัวคุณเองก็ไม่ได้ปิดบังซ่อนเร้นอะไร ไม่ได้ลึกคิดลึก ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นนะคะ 1ถ้วยหัวกลับก็ออกมานะจ๊ะ แล้วก็มี Hierophant นะคะ เป็นไปได้ว่าตอนนี้นะคะ อาจจะ ละวางความรู้สึก มีการพักความรักความรู้สึกกันไปนะคะ อย่างชัดเจนด้วยนะ ทุกคนรับทราบว่าคุณกับเขาเนี่ยห่างแยกจากถามว่าคุณยังรู้สึกกับเขาไหม คุณก็ยังรู้สึกนะคะ อยากติดต่อสื่อสารกับเขาแหละมีไพ่แปดไม้อยู่ใต้สำรับนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ พยายามที่จะเก็บความรู้สึกหนักมากนะ ทั้งๆที่ในใจมีความรัก อยากเริ่มต้นกับเขา อยากเข้าหาอยากพูดคุยในใจยังถือถ้วยอยู่เลยนะคะแต่หาจังหวะหาโอกาสยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางทีบางอย่างมันอาจจะแบบประกาศกันไปแล้วว่าลดสถานะหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า นะคะ แล้วก็เราขอดูพลังงานของเขาคนนั้นของคุณดีกว่า ขอดูพลังงานเขาคนนั้นของคุณหน่อยค่ะ พลังงานของเขาคนนั้นของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ขออนุญาตสับไพ่นะ เขาก็ไม่มีกำแพงนะคะ เก้าไม้หัวกลับนะ และดูลดแล้วก็ ลดระดับกำแพงลงมาแล้วพอสมควรนะคะ 5ถ้วยเสียใจกับความรู้สึกสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องความรู้สึกนะคะ เสียใจในเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเสียใจเสียดายกับความรู้สึกการกระทำเกี่ยวกับความรักที่ผ่านมานะคะเขาก็มีอัศวินถือถ้วยเขาก็คิดถึงคุณอยากเข้าหาคุณต่างคนต่างอยากเข้าหายังคิดถึงกันอยู่นะ แต่ทำไมล่ะคะ พลังงานของเขาเดี๋ยวเขาจะเข้าหาคุณ เขาจะเข้าหาคุณก่อน เขาตัดสินใจแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นคนพูดคุยทักทายคุณมาก่อนนะคะ พุ่งทะยานเข้าหาคุณก่อน ตอนจากไปตอนแยกจากยังรักยังรู้สึกยังมองคุณเดินจากไปนะ มีการมองคุณเดินจากไป ยังมีความรู้สึกอยู่นะคะ ใต้สำรับThe Empress คุณคือคนที่ใช่ คนที่ดีกับเขา เป็นคนใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือเขานะคะ ดูแลเขาดีมากๆเลยนะ เขาก็ยังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ของเขาอยู่ ต่างคนต่างรู้สึกดี อยากพูดคุย อยากแบบ เคลียร์ใจ เคลียร์ปัญหา ยังรู้สึกดีต่อกัน และปัญหาของคุณเกิดอะไรขึ้นเนี่ย 8ไม้ขึ้นนะคะ10ถ้วย มีบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องคำพูด การให้เวลากันที่ไม่เท่าที่ควรจะต้องได้รับ อุ้ยตายแล้ว <laughs> ไปกดซูมเฉยนะคะ ขอโทษด้วยนะทุกคน ขออภัยในความโก่งกงของ ผู้อ่านไพ่คนนี้ด้วยนะจ๊ะ เป็นไปได้ว่าที่ผ่านมาคุณเขาอาจจะไม่ให้เวลาคุณเท่าที่ควร นะคะ แล้วก็มีคำพูดบางอย่างที่ทำร้ายจิตใจคุณเกี่ยวกับการ ไม่ว่าจะเป็นการแชท การติดต่อ การโทรหาหรืออะไรต่างๆนะคะ อาจจะแบบพูด โพ่งๆ โดยที่ไม่นึกถึงความรู้สึกคุณนะคะ แล้วก็หลายๆ ครั้งหลายๆโอกาสที่เขาแบบทิ้งโอกาสที่คุณให้เขาไป นะคะ มันอาจจะแบบทำให้คุณแบบทนไม่ไหวแล้ว ก็เลยตัดจบ นะคะ ตัดจบกับเขาทั้งๆที่ยังรู้สึกและเดินจากเขามา เรามองว่าคุณเป็นคนเดินจากเขามานะ ตัวเขาเองเป็นราชาถือถ้วยนะคะ เขาก็ยังมีความรู้สึกกับคุณอยู่นะ ยังมีความรู้สึกกับคุณอยู่ แล้วแนวโน้มระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงล่ะคะ ขอดูหน่อย แนวโน้มระหว่างคุณกับเขาล่ะ จะเป็นยังไงจ๊ะ เดี๋ยวจะได้มีการเริ่มต้นนะ1ดาบนะคะ แล้วก็High Priestess หัวกลับมาอีกแล้ว เป็นไปได้ว่ามันไม่ได้มีเรื่องราวเกี่ยวกับคนอื่น ความสัมพันธ์อื่น คนที่3หรืออะไรแบบนี้นะคะ Magician อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาไม่พยายามมากพอ นะคะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันก็ยังเหมือนเดิมในเรื่องตรงนี้ของเขานะคะ แล้วก็5เหรียญหัวกลับนะคะ เสียใจเสียดายแหละกับเรื่องราวที่ผ่านมา แต่ถามว่าตัดกันได้ไหม เราว่าตัดไม่ได้ อาจจะได้เริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่ง คุณกับเขาจะได้ลงเอยกันไหม เด็กถือถ้วยเดี๋ยวจะมาขอโอกาสกันและกันนะคะ เพื่อที่จะมาเติมเต็มกันอีกครั้ง มี9ถ้วยหัวกลับ จะได้มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารเข้ามา เขาไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้นะ เรามองแบบนี้ ไม่ได้เป็นคนที่แบบกลุ้มกลิ่มอะไรขนาดนั้น แต่อาจจะเป็นเพราะคำพูดของเขา ที่บางครั้งอาจจะแบบจี้จุดคุณ หรือทำให้คุณรู้สึกหนักมาก กับบางอย่างที่เขาไม่ได้ให้เวลาคุณเท่าที่ควร บางครั้งคุณอยากให้เขาอยู่ตรงนั้นเพื่อคุณ I want you be there for me but sometimes he didn't. He หรือ she นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะไม่ได้ให้เวลาให้ค่ากับคุณหรือแบบ บางครั้งก็มองข้ามความรู้สึกดีๆของคุณไปนะคะ5เหรียญใต้สำรับอีกแล้ว นะ ก็มีความเสียใจแหละกับเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณล่ะ อ่ะ The Emperor ขึ้นมาอีกแล้วนะ เขากำลังมองอยู่ว่าจะเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งได้ไหมล่ะ อยากดูแล อยากเอาใจใส่คุณนะคะ ไพ่ชุดเดิมมาอีกแล้วนะ 2ใบนี้นะ ราชินีถือถ้วย เขาไม่แน่ใจว่าคุณยังรู้สึกกับเขาอยู่หรือเปล่า เพราะคุณไม่แสดงออกเลยนะคะ 5เหรียญก็ยังคงอยู่ตรงนี้ แปลก นะคะ เขาอยากดูแลคุณ ให้เวลาคุณ กลับมาแก้ไข อยากเริ่มต้นใหม่ รักไหมจ๊ะ The Lovers รัก อยากกลับมาให้สิ่งที่คุณต้องการอีกครั้งหนึ่งในตอนนั้นเขาอาจจะไม่ได้ให้คุณนะคะ มีการได้วนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแหละ เรามองว่าแบบนี้ แล้วตัวคุณล่ะคะ ตัวคุณล่ะ ตัวคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ เราถามกันให้ชัดๆเลยดีกว่า ตัวคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ สองเหรียญก็อยากวนกลับมาละจ้าตัดออกเอาออกจากหัวไม่ได้ยังวนๆเวียนๆเรื่องของเขาอยู่สามถ้วยหัวกลับนะคะก็ยังอยากวนกลับมาอยาก reunion อยากที่จะ reunion อีกครั้งนึงแต่ว่า ไม่รู้จะทำทรงไหนท่าไหนดีเนาะ แล้วก็มีไพ่สามเหรียญอยากพูดอยากคุยอยากมาสนิทสนมกันอีกครั้งหนึ่งตัวคุณเองก็ยังยึดติดเขาอยู่มีเขาอยู่ในหัวใจนะคะต่างคนต่างรักกันน่ะ แล้วให้โอกาสกันหน่อยจะได้ไหมล่ะคะ ถ้าคุณยังรักกันแล้วเขาก็ไม่ได้มีแบบความสัมพันธ์มีคนอื่นหรืออะไรอย่างนี้อาจจะเป็นเพราะว่านิสัยส่วนตัวของเขาหรือพฤติกรรมบางอย่างที่คุณไม่แฮปปี้นะคะมันก็เลยทำให้คุณกับเขาเนี่ยอาจจะแตกหักกันไป ไม่เข้าใจกันพูดกันไม่รู้เรื่องนะคะ ถ้าให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งเราว่าอาจจะแก้ไขกันได้นะลองดูนะคะ รักกันอยู่แหละขอ3ใบ นะคะ พลังงานไม่มีความเขาเรียกว่าอยากจะออกมาจากจุดที่อึดอัดและ รอที่จะกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อยากจะวางดาบวางอารมณ์คำพูดอะไรที่ ทิ่มแทงกันทำร้ายกันอารมณ์ฟาดฟันกันอยากวางละ อยากกลับมารักกันมีไพ่2ถ้วยขึ้นมานะแต่มาในรูปแบบหัวกลับรอกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง6ถ้วย ยังนึกถึงกันอยากมาหา อยากที่จะมาแบบ มีของขวัญสิ่งดีๆมอบให้กัน แล้วจะได้กลับมาไหมจ๊ะ Move on จากกันไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะได้ตัดสินใจนะคะ The Wheel of Fortune ค่ะมาแบบหัวตั้งด้วยเดี๋ยวจะได้วนกลับมาด้วยโชคชะตานำพาคุณกลับมาเพราะต่างคนต่างยังมีจิตผูกพันปฏิพัทธ์กันอยู่เรามองว่านะ คุณทั้งคู่อะค่ะแค่ปรับจูนกันอีกสักนิดนะคะแล้ว ทุกอย่างมันจะดีขึ้น ทุกอย่างจะอาจจะได้รับการแก้ไขกลับมารักกันเพราะว่าต่างคนต่างผูกพัน ยังคิดถึงยังรักกันอยากมาหากันเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยถ้าตัดตรงอีโก้อัตตาต่างๆนะคะลดทิฐิลงมานะคะจริงๆทุกอย่างมันอาจจะดีขึ้นก็ได้เนาะ เนี่ย Emperor ขึ้นมาอีกแล้วเขาอยากดูแลคุณ นะคะอยากดูแลคุณจริงๆอ่ะเรามาดูข้อความจากเขาถึงคุณอีกสัก5ใบเนาะข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณค่ะพลังงานดีเวอร์คลิปนี้นะคะขอให้รับพลังงานดีๆไปเนาะใจฟูมากๆเลยขอบคุณพี่ไพ่เจ้าชายน้อยที่ สุ่มพลังงานดีๆมาให้เรานะคะต่อให้มีปัญหาก็เถอะแต่ในเมื่อคนสองคนยังรักกันอยู่นะคะก็ลองปรับจูนกันดูนะคะข้อความจากเขาถึงคุณค่ะ Broken I feel shattered about this situation เขาก็ติดแงกติดชะงักอยู่นะกับเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเขาก็พังเหมือนกันคุณก็พังเขาก็พังค่ะอีโก้จริงๆด้วยคุณและเขามีอีโก้นะคะต่างคนต่างมีอีโก้แหละเราว่าทั้งคู่ ไม่ลดลาวาศอกกันเลยนะคะ แล้วก็ I wish you understand how I feel เขาก็คาดหวังว่าคุณจะเข้าใจว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ ขออีก2ใบ I want to tell you the truth เขาอยากพูดความจริงนะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเรามองว่าแบบนี้ แล้วก็ responsibility I have to take care of my financial and emotional needs เขาต้องการที่จะต้องไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องการเงินของเขานะคะ การเงินการทอง การงานนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ของเขาจริงๆด้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ ก็เลยฟาดฟันคุณมาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะคะ เขาต้องการไปปรับปรุงตัวเองตรงนี้ ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะจ๊ะที่รัก By lying I rip us apart นะคะ มีบางอย่างที่เขาอาจจะแบบ ไม่ได้พูดความจริงกับคุณหรือเปล่า แต่เรามองว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องบุคคลอื่นนะ ไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลอื่น อาจจะเป็นเกี่ยวกับบางอย่างที่คุณไม่ชอบแล้วเขาไปทำแล้วเขาไม่ได้บอกคุณ แล้วคุณมารู้ทีหลังอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็ทำให้เรื่องราวมันเกิดขึ้นทำให้คุณกับเขาต้องแตกหักแยกย้ายห่างหายกันไปในช่วงเวลานี้นะคะ เราขออีก2ใบได้ไหมอะ You made me realize my faults นะคะ คุณทำให้เขารู้ว่าข้อบกพร่องของเขาคืออะไร และนี่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ต่างคนต่างช่วยcollect หาข้อผิดพลาดของกันและกัน และปรับจูนกันไป นี่เป็น อีกหนึ่งกระบวนการของคู่รักที่จะไปข้างหน้าด้วยกันพร้อมกันนะคะ The stress from this draining me เขาบอกว่าเรื่องความเครียดต่างๆ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยทำให้พลังงานเขาถดถอยมากๆเลยนะ อ่ะเราก็ต้องมาดูกันนะคะว่าคุณจะตัดสินใจยังไงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นตามหน้าไพ่ที่ออกมาแล้วเราทำนายตามสิ่งที่ไพ่ขึ้นมานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร อำนาจในการตัดสินใจอยู่ในมือของคุณนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าจะให้โอกาสเขาไหม แต่ถ้าคุณยังรักเขาก็ลองดูนะคะ ดูซิว่าเราจะปรับจูน คุณกับเขาจะปรับจูนตรงไหนได้บ้าง มันไม่มีอะไรที่คุณจะ มากกว่าที่จะไม่ให้อภัยเขานะคะ และนี่คือสุ่ม EP เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวใส่ไว้ให้แล้วกันนะเพื่อนๆ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจและฟังเสียงหัวใจตัวเองค่ะ จับที่หัวใจและฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฟัง intuition สัญชาตญาณตัวเองว่าคุณยังรักเขาและยังอยากให้โอกาสเขาหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆนะคะ เขาก็ยังรักคุณ คุณก็ยังรักเขา เขาอยากดูแลคุณ และนี่คือพลังงานของคลิปสุ่มในวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายลาไปก่อนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยคนสองคนรักกันเขางอนกันจ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Love love.